ผมการอะไรพวกนี้จากที่เรามัดผมไปทั้งวันบางทีทำให้หนังหัวเรามัน ตึงนะแล้วก็คลายนี่แหละค่ะ แล้วก็นวดหนังหัวได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าผมเปียกแบบนี้นะให้ใช้ หวีที่มี ซีกที่ห่างก่อนการหวีผม เปียก ต้องใช้หวี ที่มีซี่ห่างเท่านั้นนะคะผมเราจะได้ไม่ขาดแล้วก็หวีจน แห้งดีค่อยรวบค่อยมัดนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่อย่างนั้นผมมันก็จะหงิกจะงอนะคะเพื่อนขาด การบำรุงจะจน แห้งดีค่อยรวบค่อยมัดนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่อย่างนั้นผมมันก็จะหงิกจะงอนะคะเพื่อนขาด การบำรุงจากผมการ อะไรพวกนี้จากที่เรามัดผมไปทั้งวันบางทีทำให้หนังหัวเรามัน ตึงนะแล้วก็คลายผ่อนคลาย นะคะ จากที่เราใช้สายตามากๆในพวกนี้ ลากยาวๆนะคะ ข้างล่าง ลากยาวๆผมของคนเรา ทำเป็นการที่นี่แหละค่ะ เส้นผมหนังหัวเนี่ยก็จะ ผมเปียกต้องใช้หวีที่มีซี่ผ่อนคลาย นะคะ จากที่เราใช้สายตามากๆในพวกนี้ นวดหนังหัว นวด ลาย <laughs> นะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นวดหนังหัว นวดการหวีผม เปียก ต้องใช้หวี ที่มีซี่ห่างเท่านั้นนะคะผมเราจะได้ไม่ขาดแล้วก็หวี นะคะเพื่อนนะ การสระผมหวีผม ดึง นะคะเพื่อนๆหนังหัวจนเราจะได้ผมไม่แห้งไม่แห้งก็อย่าเพิ่งไปมัดนะคะเพื่อน หวีไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแห้งแต่อย่างยายไฝอยู่ต่างจังหวัดนี่ ไม่ได้รีบหวีตั้งแต่โคนยันปลายอย่างนี้เลยค่ะ ยาวๆค่อยๆหวีนะคะเพื่อนนะ การหวีผมเป็นทางของเส้นผม ได้ดี นะคะเพื่อนๆ เหมือนผมเขาได้ออกกำลังร้อนเกี่ยวกับอะไรก็หวีจนเขาแห้งอะ ไม่ได้ใช้เครื่องช่วยใดๆนอกจากหวี นะคะ นอกจากนั้นขอบคุณนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆว่ายายไฝจะเอาเรื่องอะไรมาให้เพื่อนได้ดูนะคะยายไฝก็ขอหวีผมจนแห้งนะคะ ผมเปียกต้องใช้หวีที่มีซี่แบบนี้แหละค่ะ แล้วก็นวดหนังหัวได้ด้วยนะคะเพื่อนๆหวี ตั้งแต่โคนยันปลายอย่างนี้เลยค่ะ ยาวๆค่อยๆหวีนะคะเพื่อนนะ การหวีผมเป็นท่าผ่อนคลาย ผ่อนคลายด้วยนะคะผ่อนคลาย แล้วก็หวี ถ้าผมแห้งก็ ขอบคุณนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆว่ายายไฝจะเอาเรื่องอะไรมาให้เพื่อนได้ดูนะคะยายไฝก็ขอหวีผมจนแห้งนะคะลากยาวๆนี่นะคะ ล่าง ลากยาวๆผมของคนเรา ขอบคุณนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆว่ายายไฝจะเอาเรื่องอะไรมาให้เพื่อนได้ดูนะคะยายไฝก็ขอหวีผมจนแห้งนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจเพิ่มพลังบวกในการ ชมคลิปให้จบด้วยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ยายไฝก็เอา เพราะอะไรคะ ผมจะได้ไม่ขาดนะคะเพื่อนๆ อย่างยายไฝนี่ใส่แว่นตานานๆทั้งวันจะทำให้ตาผมการ อะไรพวกนี้จากที่เรามัดผมไว้ทั้งวันบางทีทำให้หนังหัวเรามัน ตึง นะแล้วก็คลาย เพราะอะไรคะ ผมจะได้ไม่ขาดนะคะเพื่อน ผ่อนคลาย ผ่อนคลายด้วยนะคะผ่อนคลาย แล้วก็หวี ถ้าผมแห้งก็ ขอบคุณนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆว่ายายไฝจะเอาเรื่องอะไรมาให้เพื่อนได้ดูนะคะยายไฝก็ขอหวีผมจนแห้งนะคะสวัสดีค่ะคลิปนี้เอาการหวีผมมาฝากนะเพื่อน การหวีผม ถ้าผมเปียกแบบนี้นะคะเพื่อนๆผมยาวอย่างยายไฝเนี่ยนะ ผมจะได้ไม่ขาดนะคะเพื่อนๆแล้วก็หวีให้ตรงก่อน หวีให้ตรงๆร้อนเกี่ยวกับอะไรก็หวีจนเขาแห้งอ่ะ ไม่ได้ใช้เครื่องช่วยใดๆนอกจากหวี นะคะนอกจาก ผมเปียกต้องใช้หวีที่มีซี่ผ่อนคลาย ผ่อนคลายด้วยนะคะผ่อนคลาย แล้วก็หวี ถ้าผมแห้งก็ ลากยาวๆนะคะ ลากยาวๆผม ของคนเรา การหวีผม เปียก ต้องใช้หวี ที่มีซี่ห่างเท่านั้นนะคะผมเราจะได้ไม่ขาดแล้วก็หวี ช่วยเป็นกำลังใจเพิ่มพลังบวกในการ ชมคลิปให้จบด้วยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ยายไฝก็เอา ก้ายนะคะเพื่อนนะ การสระผมหวีผม ดึง นะคะเพื่อนๆหนังหัวเราจะได้ ลาย <laughs> นะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ลากยาวๆนะคะ ลากยาวๆผมของคนเรา หวี ตั้งแต่โคนยันปลายอย่างนี้นะคะ ยาวๆค่อยๆหวีนะคะเพื่อนนะ การหวีผมเป็นทางของเส้นผม ได้ดี นะคะเพื่อนๆ เหมือนผมเขาได้ออกกำลังผมยาวอย่างยายไฝเนี่ยเห็นไหม ผมจะได้ไม่ขาดนะคะเพื่อนๆแล้วก็หวีให้ตรงก่อน หวีให้ตรงๆผมการ อะไรพวกนี้จากที่เรามัดผมไว้ทั้งวันบางทีทำให้หนังหัวเรามัน ตึงนะแล้วก็คลายลากยาวๆนะคะ ลากยาวๆผม ของคนเรา จะได้ ผ่อนคลายนะคะเพื่อผ่อนคลาย ผ่อนคลายนะคะเพื่อนนะ การนวด ลาย <laughs> นะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ร้อนเกี่ยวกับอะไรก็หวีจนเขาแห้งนะ ไม่ได้ใช้เครื่องช่วยใดๆนอกจากหวี นะคะนอกจากแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็นวดหนังหัวได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นการที่นี่แหละค่ะ เส้นผมหนังหัวเนี่ยก็จะ ผมเปียกต้องใช้หวีที่มีซี่ ผมไม่แห้งไม่แห้งก็อย่าเพิ่งไปมัดนะคะเพื่อน หวีไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแห้งแต่อย่างไฟอยู่ต่างจังหวัดนี่ ไม่ได้รีบขอบคุณนะคะ มาคลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆว่ายายไฝจะเอาเรื่องอะไรมาให้เพื่อนได้ดูนะคะยายไฝก็ขอหวีผมจนแห้งนะคะจน แห้งดีค่อยรวบค่อยมัดนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่อย่างนั้นผมมันก็จะหงิกจะงอนะคะเพื่อนขาด การบำรุงจ้า การหวีผม เปียก ต้องใช้หวี ที่มีซี่ห่างเท่านั้นนะคะผมเราจะได้ไม่ขาดแล้วก็หวีจะผ่อนคลาย นะคะ จากที่เราใช้สายตามากๆในพวกนี้ จะผ่อนคลาย นะคะ จากที่เราใช้